อืม
อันนี้หาเจอคนนี้
ได้ก็บ่เบิด เขาไปปล่อยทั้งนั่นล่ะ
ค่ะพี่น้องช่องสาวเดียว channel คือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าพอกันนะ <laughs> บ่พอกันโดนค่ะพี่น้องอันเมืองสาวเดียววานเขามือ มือมือใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มือใหม่เบิดมือนี่มีโอกาสว่างค่ะพี่น้องค่ะสิพาพี่น้องมาเบิงอันลูกไส้สนหวกกับแม่สนหวกด้วยค่ะพี่น้องค่ะอันแล้วก็สอนแล้วแล้วก็สิพาเลาะอัน เลาะเบิ้งพักเบิ้งมีเหรอค่ะแม่ปลูกไว้อยู่ข้างสระพาเลาะค่ะมื้อนี้ว่าง <laughs> นี่พี่น้องอีกด้วยนึงด้วยบอกไงเลยด้วยนี่ เอาอันนี้คือดังดีแท้แม่
เอามาลูกเอามาเอามา เหยียบคอโดนหลายมือล่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม
มันน่ะแก่ดอกมือมันตาย
เจ๊
ท้ายแล้วอีกเดี๋ยวเห็นอีกว่าก็แบ่งท้ายแล้วนี่
เจ๊ อืมเวลาเอาคู่ให้แม่น้อง
เอาน้ำใช้มาหน้าหลายบัว มันน้อยมันตายเด้ เขาเกิดเลยเด้นี่
ลาเปียฟง
น้ำเขาใช้กันก็นี่
ไปเตรียมตัว
มันแน่ขลาบุฟนิกี้
เอาน้ำใส่คู่ขึ้นมาน้ำเอง เอามาจะกินล่างได้ โอ้ตายแล้วนะ
เรียกหวก โอ้ยทิศหนาใส่ทิศใส่หนาใส่กันให้หยัง
เอามาเปียลงมา
อืมบ่นะ เป็นเรียกหวก
หวีบ่เหวเดี๋ยวลงมาคือเก่าเจ้ เอาน้ำใส่มาน้ำบ่
ใส่
เอามาบ่ขันกับคู่ เอาคู่มาโอ้ยสกปรก
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
หวกคอนพี่น้อง โอ้หวกคอนพี่น้อง
เดี๋ยวนะจะเอาจะเอา เดี๋ยวกันดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้โอ้
บอกไปน้ำลูกบอกไปน้ำ
ครับหัวเขาจับกบครับกบกบคนร้ายครับ
หวกเด้อลูก
หัวครับหัวคนร้ายครับ ทำมาเร็ว สัตว์ คนเดียวเออ
<laughs>
หัวแข็ง สวัสดีค่ะ ช่องสาวเดียว channel คือเก่าห่างหายไปโดนเนาะค่ะพี่น้อง มือนี่สาวเดียวสิพาพี่น้อง มาสวนหวกค่ะพี่น้องหวกคนพี่น้อง
น่าจะไฟเราเอาไปให้แม่ไฟแม่ที่ไฟนี้
หวกคน ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟนี้
อ่ะสวัสดีครับก็ลูกมาก็ลูกซ้ายค่ะวันนี้
แม่
สวัสดีครับกัน
นะครับ
ครับดีๆบอกรายงานตัวดีๆ
นะครับ
ปานสิมาหยังมือนี้ค่ะ
มาส่วน มาส่วนอย่างนั้นน่ะ
มาส่วนหวก
น้องแม่ค่ะก็เป็นแม่เสือแม่ค่ะ
เออต้องถอดเกือบ
นี่เป็นที่แม่จะไปแม่จะไป ไอ้จับปลา พี่ใช่ไหมนะ
ส่วนหวกน้ำกันพี่น้องหวกขวัญเมืองหวกกบหวกขอนหวกขอน เอาวิทขึ้นว้าว
เฮ้ยมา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 
เอาวิทขึ้นวิทขึ้น
มามามา เฮ้ยจับแล้วเอ้ย แม่มัน
พี่น้อง หวกขอน
มันไปเลย เราทำอะไรกันไปอีก
หมากับพ่อหมามวนเขา ปลาซอนแม่คือจังซั่น
งุมหวกขอน
พ่อไปใส่สิบุญ
ฮะเออเอาถัง เอาให้แม่ใส่น้ำมันเปียง
เพราะว่าเขาแล้วมันเกิดนอแล้ว เฮ้ยเขาเกิดนอเลยเด้อนี่ บ่ใส่พูดเลยลูกมันสิตายห่าเนี่ยเอาไปปล่อยน้ำ
มา
พอเอาไปใส่ไว้ใส่ไว้กูตักเอาไม้เรื่อยไป
หวกขอน
มันสิตายลูก
ที่ตัวไหนที่เราไปบ้าง
เดี๋ยวมันตาย
ไม่เอาไปของอ่ะ
โอ้ยแม่สิเอาน้ำใส่ถัง
เอาไม่ไปของ
มันสิตาย เอาเพราะว่าสิเอาไปไว้ปล่อยด้วย
บอกว่าอะไรเพื่อนหาเดียวกันนะ
เดี๋ยวเบิ่งเลยครับ
มันตายไปเนี่ยแล้วโดนมันตายไปเนี่ย
เอาไปใส่ถังกับแม่น้อง
มาล้างก่อนมาล้างก่อนใส่น้ำมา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  เอามาล้างออกกี่ตัวหมอก ล้างตัวหมอกก้อนล้างตัว
หวกขอนหวกขอน
มันตายดิ
พี่น้อง
มันตาย พอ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  เอาใส่ไว้
การ ญาติหวกกันแล้วครับ
อันนี้หาเดียวกันนี้
ได้กับบ่เบิด เอาไปปล่อยทั้งทั้งหลาย
จับเอา
เนี่ย
ตายตรงนี้มาแรงตาย
ว้าว
ผมเป็นชายเอาไว้คนหอม เดี๋ยวเราไปล้างด้วยเด้อ
อืม
ล้างด้วย
ไม่ไม่ดี
มันตาย ปุ๊บหน่อย ย่างมัน
ไปไปดูดูไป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 
เป็นเสี้ยงโอเคโอเค
แม่ไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้สับไก่แม่
ตายนะ บอกได้ก่อนก่อนก่อน เล่นยองบนเลยนี่ มันตายเหรอคนบอกคนเต็มสุด มันแทงมันตาย
เอ้ยของบักหลาแต่ เทลงอืม
เดี๋ยว ฮะมันต้อง
เก็บไปนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่จะเข้าไป ไม่เข้าไป ไงมันนั้นมันมันนั้นเก่งบอมันนั้น
เก่งครับ
มีป่าบอมันนั้น
ไปไปสัน
น่าจริงอ่ะมันนั้น
แม่น้องสอนอยู่ไป
เฮ้ย
ขาพาพี่น้องชมเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้ายังบ่แรงเนาะค่ะน้องพี่น้องสิเก็บได้บักทั่ว เนาะ ทั่วค่ะ ช่วงนี้เช้าเดียวอัน กินลงคลิปบ่ได้ค่ะ เช้าเดียวเป็น ลำไส้ใหญ่อักเสบค่ะพี่น้อง ต้อง กินของเผ็ดบ่ได้ค่ะลำไส้ใหญ่อักเสบเลยบ่ได้กินเลยตำมะฮุงลงคลิปกินฮอดกินฮอดตำมะฮุงพี่น้อง กินบ่ได้มื้อนี้ไปฉีดยาเข็มที่สามแล้วค่ะ พี่น้องบรรยากาศอยู่นะ อืมเรื่อง กินบักทั่ว ใช่ มักคัก มักสอนหวกมักเล่นน้ำพี่น้อง ละ ตรงนี้นะ เล่นน้ำนั่งเดียว กินบักทั่วค่ะปลอดสารเนาะไม่ต้องล้าง แต่พี่น้องก็เลยเขาเดียวก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เบ็ดเนาะกินก่อนค่ะพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ อันตัวนี้กินบ่ได้ลำไส้ใหญ่อักเสบมันก็เลยพาเลาะพาอันชมมาค่ะ พี่น้องบ่ได้กินลงค่ะ แต่เดี๋ยวกินเผ็ดบ่ได้กินได้แต่อาหารอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเดียว channel เนี่ยด้วยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบาย อันนี้จะเป็นแตงไทย
บอกว่าไม่ใช่ไม่ มันมีนักศึกษาเป็นไหนท่านที่ผักของเรา
อันนี้สิเครือตายสิเนี่ยแม่
น้ำบ่ตายนะมันถูกไป
แตงไทย บ่
ผมมึงขวนมัน มันถูกขวนมันถูก
บ่หลุดได้ท่านได้หลุดแต่ว่า